3 ปีมานี่น้ำมันแห้งค่ะ พอดีได้ดูทีวีกรมทรัพย์เขาให้บ่อบาดาลฟรี เราไปขอกันไหม ก็เลยชวนกันไป
จากวิกฤตแล้งที่ทวีความรุนแรง แต่เมื่อสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 3 สระบุรี ได้มาสำรวจพร้อมดำเนินการขุดเจาะบ่อบาดาล จึงทำให้กลุ่มเกษตรกรบ้านซับครกจังหวัดสระบุรี สามารถปลูกผักสร้างรายได้ในช่วงแล้งได้เหมือนเช่นที่ผ่านมา
พี่สาวโทรบอกว่ามีรถมาเจาะบ่อแล้วดีใจมากเลย <laughs> เพราะว่าต่อไปเราก็คงจะมีน้ำใช้ที่ว่าเราต้องปลูกผักได้ตลอดนะคะ
ไม่เพียงเกษตรกรที่บ้านซับครกจังหวัดสระบุรีที่ได้รับความช่วยเหลือ เพราะกรมทรัพยากรน้ำบาดาลยังมีแผนพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลรวมกว่า 6,000 บ่อทั่วประเทศ ซึ่งจะช่วยให้พี่น้องประชาชนมีน้ำใช้ตลอดฤดูแล้งนี้